สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา deep dive กันในเรื่องที่ฟังดูอาจจะแปลกๆ นิดนึงนะคะ เรื่องของการใช้เหมือนกับหินฝุ่นธรรมดาธรรมดาเนี่ยค่ะ แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าเสาพลังงาน เอามาช่วยเร่งให้พืชมันโตแบบโอ้โหก้าวกระโดดเลย
ครับ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมาก เราจะมาดูกันเรื่องหินฝุ่นหรือ rock dust แล้วก็คุณสมบัติที่เรียกว่า paramagnetic paramagnetism นะครับ รวมถึงเจ้าเสาพลังงานหรือ towers of power ที่ว่าเนี่ยว่ามันทำงานยังไง โดยเราจะอิงจากบทความแล้วก็การทดลองของคุณ Bill Nicholson เป็นหลัก แล้วก็มีแนวคิดจากดรฟิลแคลาแฮนด้วย
ค่ะ ก็คืออยากจะเข้าใจว่าเอ๊ะมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันมีหลักฐานจริงไหม แล้วถ้าจะเอาไปใช้ล่ะ ต้องทำยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป้าหมายประมาณนั้นเลย
โอเค งั้นเริ่มเลยนะคะ แนวคิดหลักๆ เนี่ย มันอยู่ที่คำว่า paramagnetic คือมันเป็นคุณสมบัติของวัสดุบางอย่าง อย่างเช่น หินภูเขาไฟบางชนิด ที่เขาบอกว่ามันดึงดูดพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า หรือ EMR ที่มีอยู่แล้วในอากาศเนี่ยค่ะ
ครับ EMRs ที่ส่วนใหญ่ก็มาจากฟ้าผ่าทั่วโลกนี่แหละครับ
อ๋อค่ะ แล้วมันก็ดึงพลังงานนี้มา แล้วก็เหมือนกับเปลี่ยนรูปส่งลงไปในดิน
ครับผม แล้วเสาพลังงานที่ว่าเนี่ยก็คือโครงสร้างที่ทำจากวัสดุพวกนี้แหละ อาจจะง่ายๆ แค่เอาหินใส่ท่อ หรือเอากระถางดินเผามาซ้อนๆกันทำหน้าที่เหมือนเป็นเสาอากาศขยายสัญญาณนะครับ ช่วยรวมพลังงานส่งลงดินให้มันเข้มข้นขึ้น
ฟังดูก็น่าทึ่งนะคะ แต่ก็แอบคิดนิดนึงว่า เอ๊ะ มันจะจริงเหรอ ในบทความเขาก็บอกว่าตอนแรกก็แบบต้องใช้เครื่องวัดเรื่องไร้สาระเช็คเลยเหมือนกัน
ใช่ครับ <laughs> ก็เป็นเรื่องที่ฟังดูเหลือเชื่อจริง ๆ แต่พอมีการทดลองของคุณ Bill Nicholson เนี่ย ผลมันน่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะกับหัวไชเท้า เขาใช้กระถางสองใบ เตรียมดินอะไรเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แต่ใบหนึ่งเนี่ยเขามีเสาง่ายๆเลยทำจากกิ่งไม้พันกระดาษทรายเสียบไว้
แค่นั้นเองเหรอคะ กระดาษทรายเนี่ยนะ
ครับ เพราะกระดาษทรายบางชนิดก็มีคุณสมบัติพาราแมกเนติกอยู่บ้าง ผลที่ได้คือน้ำหนักรวมของต้นกับดินที่เกาะรากมาด้วยเนี่ย มันต่างกันชัดเจนมาก กระถางที่มีเสา น้ำหนักสูงกว่าแบบไม่มีเสาเยอะมากๆครับ บางทิศทางที่เขาทดลองเนี่ย ต่างกันเป็น 10 เท่าเลย
โห 10 เท่า นี่มันไม่ใช่แค่โตกว่านิดหน่อยแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ ๆ คือมันต่างกันอย่างมีนัยยะสำคัญเลย
แล้วมีการทดลองอื่นอีกไหมคะ นอกจากหัวไชเท้า
มีครับ เขาลองกับมันฝรั่งด้วย คราวนี้ใช้เสาที่จริงจังขึ้น เป็นกระถางดินเผาซ้อนกันสูงเมตรกว่าๆเลย ผลคือเขาบอกว่าปีนั้นได้ผลผลิตมันฝรั่งดีที่สุดเท่าที่เคยปลูกมาเลย ทั้งจำนวนหัว ทั้งขนาด โห ใหญ่มาก
โอเค ผลลัพธ์มันดูว้าวจริง ๆ ค่ะ แล้วทีนี้กลไกเบื้องหลังมันคืออะไร ทำไมแค่หินบดๆหรือเสาดินเผามันถึงทำแบบนี้ได้
ครับ ตามทฤษฎีของดรฟิลเทลแฮนเนี่ย เขาเชื่อว่าอนุภาคเล็กๆ ที่มีคุณสมบัติพาราแมกเนติกในดิน อย่างเช่นพวกหินบะซอลต์บดละเอียดที่เรียกว่า blue metal dust เนี่ยนะครับ มันทำตัวเหมือนเป็นเสาอากาศจิ๋วๆ นับล้านๆอันเลย
เสาอากาศจิ๋ว
ครับ คือมันไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ นะครับ มันคอยดึงพลังงาน EMRs จากบรรยากาศลงมา แล้วก็แผ่พลังงานรูปแบบใหม่ที่ต่างออกไป ซึ่งพลังงานนี้แหละที่ไปกระตุ้นการแบ่งเซลล์โดยตรง ทั้งในตัวพืชเอง แล้วก็ในพวกจุลินทรีย์ดีๆ ในดินด้วยครับ
อ๋อ เหมือนเป็นตัวช่วยเร่งปฏิกิริยาโดยใช้พลังงานจากอากาศว่างั้นเถอะ แล้วขนาดของหินฝุ่นนี่สำคัญไหมคะว่าต้องละเอียดแค่ไหนหรือยังไง
สำคัญครับ คือถ้าละเอียดมากๆเป็นฝุ่นเลยเนี่ย จุลินทรีย์มันจะย่อยสลายให้เป็นธาตุอาหารพืชได้เร็วขึ้น แต่ก็อาจจะต้องพึ่งปุ๋ยหมัก หรือจุลินทรีย์ในดินเยอะหน่อยนะครับ ส่วนอนุภาคที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็จะมีคุณสมบัติทางพาราแมกเนติกที่ดีกว่า คือดึงพลังงานได้ดีกว่า
อือหือ
ดังนั้นการผสมผสานขนาดกันน่าจะดีที่สุดครับ ทั้งแบบฝุ่นทั้งแบบเม็ดเล็กๆ ซึ่งหินฝุ่นจากบะซอนี่แหละที่นิยมใช้กัน
แล้วถ้าเกิดว่าคนฟังอยากจะลองเอาไปใช้ดูบ้างต้องทำยังไงคะ
วิธีใช้ก็ไม่ยากครับ ง่ายๆเลยก็คือ ผสมหินฝุ่นลงไปในกองปุ๋ยหมักที่เราทำหรือตอนเตรียมดินในแปลงผัก ก็โรยและผสมลงไปในดินเลย หรือผสมในดินปลูกต้นไม้ในกระถางก็ได้ อัตราส่วนที่เขาแนะนำกันคร่าวๆ ก็ประมาณสัก 1 กิโลกรัมต่อพื้นที่ 1 ตารางเมตรครับ
อ๋อ ประมาณ 1 กิโลต่อตารางเมตร
ครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่เขาทำขายเชิงพาณิชย์เลยนะ ที่เน้นว่ามีค่าพาราแมกเนติกสูงๆ อย่างนูซอยของ Burrow
น่าสนใจมากค่ะ แล้วเหมือนเคยได้ยินว่ามีอีกตัวที่ใช้คู่กันได้ด้วย
ใช่ครับ มีผลิตภัณฑ์ชื่อ Sweet Pit อันนี้จะเป็นปูนขาวผสมน้ำตาล ซึ่งตัวนี้มันมีคุณสมบัติเป็น diamagnetic คือมีผลทางแม่เหล็กตรงข้ามกับ paramagnetic
อ๋อ ตรงข้ามกัน
ครับ ทฤษฎีก็คือพอใช้ 2 อย่างนี้ด้วยกันทั้งพาราแมกเนติกจากหินฝุ่น กับ diamagnetic จาก Sweet Pit เนี่ย มันอาจจะสร้างสนามพลังงานที่แบบว่าสมดุลหรือ harmonic ขึ้นมาในดิน
อ๋อ เหมือนหยินกับหยางในดินอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ คล้ายๆ หลักการนั้นเลย อาจจะช่วยเสริมฤทธิ์กันให้พืชยิ่งโตดีขึ้นไปอีก
ฟังดูซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะเนี่ย แล้วเหมือนมีคนพยายามเชื่อมโยงเรื่องนี้กับสภาพดินในออสเตรเลียด้วย
ครับ มีการตั้งข้อสังเกตไว้นะครับว่าดินในออสเตรเลียเนี่ยอาจจะขาดแร่ธาตุบางอย่าง เพราะว่าทวีปนี้เขาไม่ได้ผ่านยุคน้ำแข็งล่าสุดเหมือนที่อื่นๆ
อ๋อค่ะ
ก็เลยอาจจะไม่มีธารน้ำแข็งมาช่วยบดหินให้เป็นฝุ่นละเอียดตามธรรมชาติเหมือนในยุโรปหรืออเมริกาเหนือ
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นถ้าให้สรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา เหมือนว่ากุญแจสำคัญของการปลูกพืชให้ได้ผลดีแบบยั่งยืนจริง ๆ อาจจะมี 3 อย่างหลักๆ เลย ก็คือ 1. การทำปุ๋ยหมักที่ดี 2. การดูแลสิ่งมีชีวิตในดินให้สมบูรณ์ และ 3 ก็คือการใช้ประโยชน์จากคุณสมบัติพาราแมกเนติกนี่แหละ เพื่อให้พืชมันแข็งแรง โตไว ต้านทานโรคแมลงได้ดีขึ้น
ถูกต้องครับ โดยรวมๆแล้วเนี่ย แนวคิดนี้ก็เหมือนเสนอว่า วัสดุพาราแมกเนติกไม่ว่าจะมาในรูปหินฝุ่น หรือเป็นโครงสร้างเสาพลังงานที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อย มันอาจจะเป็นวิธีที่เราสามารถควบคุม หรือดึงเอาพลังงานที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติในบรรยากาศเนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้ เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรได้อย่างน่าทึ่งเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราใช้ร่วมกับดินที่ดี มีชีวิตชีวา มีอินทรีย์วัตถุ มีจุลินทรีย์เยอะๆ
ค่ะ ก็น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ก่อนที่เราจะจบการ Deep Dive วันนี้ มีเรื่องทิ้งท้ายให้คิดเล่น ๆ นิดนึงค่ะ คือมีข้อมูลที่เชื่อมโยงว่าพลังงาน EMRs ในบรรยากาศเนี่ย มันอาจจะจำเป็นต่อสุขภาพสิ่งมีชีวิตด้วยนะคะ อย่างเช่นกรณีอาการป่วยในอวกาศของนักบินอวกาศยุคแรก ๆ เลย ที่เขาพบว่าแก้ได้ด้วยการสร้างสนาม EMRs จำลองขึ้นมาในยานอวกาศ
อ๋อครับ เคยได้ยินเรื่องนี้เหมือนกัน
ค่ะ มันก็เลยชวนให้คิดต่อนะคะว่า เอ๊ะ หรือว่าจริง ๆ แล้วในสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ย มันอาจจะยังมีพลังงานรูปแบบอื่น ๆ อีกที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตเรา ต่อสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ในแบบที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจ หรือยังวัดผลมันได้อย่างถ่องแท้ก็เป็นได้นะคะ